สวัสดีสวัสดีท่านผู้ชมนะคะที่ก็สู่รายการ MR BT VR TV หนึ่งครับวันนี้ครับผมจะมาเล่น Pixel Gun EP ที่ ยี่สิบห้า กันนะครับมา เนื่องจากที่ผมได้หายเป็นนานมากเลย วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะครับเออตอนนี้ก็ประมาณ ยี่สิบ ตอนนี้ก็ ยี่สิบ sub นะครับท่านผู้ชมมัน ยี่สิบ sub แล้วใช่ไหมครับ ผมพรุ่งนี้ครับผมจะแจกวันอาทิตย์ครับผมจะสอนทำหน้าปกคลิปครับเดี๋ยวผมอาจจะไม่ได้ทำก็ได้ครับ เออตอนนี้ ยี่สิบ sub นะผมจะสอนทำนะครับท่านผู้ชมอันนี้ผมจะสอนทำจริงๆนะครับท่านผู้ชมแต่ว่า มันยี่สิบ sub เออนั่นแหละผมจะสอนทำนั่นแหละเออถูกต้องเราจะได้เจ้า โอ้โหทำไมมันค้างวันนี้วะเราจะได้เจ้าเนี่ยเออเราต้องวนใช่ไหมนี่เลยดูกันน่าจะได้อะไรครับไม่ใช่ได้ของกากๆนะนั่นไงว่าอะไรได้ <laughs> ได้เงินห้าบาท what the fuck ไปละมาวันนี้ก็เลเวลสิบสามใช่ไหมครับเราจะอัพเป็นเลเวลหน้าเลยก็คือเลเวลสิบสี่กันนะครับ ซื้อได้มาเดี๋ยวเราจะทำการมาซื้ออาวุธไฟมาครับเนี่ยเจ้านี้ก็อยากซื้อ ให้ผมซื้อไหมเนี่ยเออเอาไหมเอาไหมไม่สนสิ่งแม่งเลย <laughs> อย่างนี้แหละที่เขาเรียกว่าอะไรเราก็ได้อาวุธใหม่มาแล้วจ้ะ <laughs> เทปอ่ะได้อาวุธใหม่มาเรามีเน็ตแล้วค่ะท่านผู้ชมไม่ต้องอะไรสงสัยอะไรกันมากนะครับโอ้โหอืมวันนี้ผมจะเทพให้ดูครับ เทพแบบโคตรเทพเลยเนาะเดี๋ยวเราจะมาลองอาวุธใหม่ด้วยการใช้ด่านเจ้าด่านไหนดีด่านดีครับ เอาด่านโอ้ด่านนี้ด่านที่ผมเครียดมานานที่สุดเพราะมันเล่นยากครับต้องเล่นมันให้มันตา Star Wars นั่นเองนะครับ เราต้องเล่นให้มันสนุกนะครับ เสียงอื่นไม่ต้องสนใจครับก็ขออภัยด้วยนะครับ อืมเสียงมันก็น่าจะเสียงดังเสียงเบาก็ทราบเหมือนกันนะครับ อาจจะแหลกหน่อยครับเครื่องมันแหลกนะครับท่านผู้ชมมาแล้ววันนี้จะเทพให้ดูเลยเราจะมาลองอาวุธใหม่กันอ่าหนึ่งมานะนะครับโอ้โหเริ่มมาเลยแต่เวลาใช้อาวุธใหม่อุ้ยเย็ดทำไมปืนทำไมมันโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยค้างค้างโอ๊ยโอ๊ยอ้าแป๊บหนึ่งทำไมเรามีอาวุธหิวอะโอ๊ยเย็ดค้างค้างอันนี้มันโอ๊ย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 เย็ดอ้าโอ๊ยรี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  reload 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 โอ๊ยมันค้างอ่ะท่านผู้ชมโอ๊ยได้ปืนที่มันได้เอ้ยอะไรกดนี้กดนี้กูไม่ได้กดอย่างอื่นแป๊บหนึ่งคอมันมันค้างนะครับโอ้โหตายเห็นไหมอย่างนี้แหละที่เขาบอกเลยมันค้างแป๊บนึงครับผมขอถอดสายชาร์จแบตระหว่างรอกันนะครับ จะไม่ค้างใช่ไหมเย้ไม่ค้างแล้ว โอเคเหมือนเดิมมี โอ้โหเจ้ารู้มั้ยว่าอาวุธนี้มันร้ายกาจแค่ไหน ข้าคือ Star Wars ฮุบอืมตัวนี้เหรอ เฮ้ยด้านบนด้านบน นี่ไงนี่ไงกูเห็นแล้ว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 เอาโคตรดีอ่ะเออ โอ้ยฮิวก่อนฮิวที่เกิดโอเค อืมที่ฮิวก็ดีเนาะเออดีเรามีที่ฮิวเรามีระเบิดเลยมั้งอืมเจ้านี่เหรอ ได้ใช่ไหมโอเคเดี๋ยวกูจัดให้ นี่ จัดทางยาวเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย ไม่ต้องเลยไม่ต้องเลย อืมเอ้ยไหนวะไหนวะโอ้ยเจ็ดเสียงโลดเฮ้ย กลับหาตัวเองก่อน จืบโอเคเราเริ่มจะดำแล้วนะ เราใช้ปืนเทพโคตรกากอ่ะ เนี่ยกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วไหมอืมตายแล้วอีเอาอีกคนละคน ก็โหดนะคะท่านผู้ชม แต่มันไอ้ไอ้รอบๆป้องกันเนี่ยมันก็มีประโยชน์อะไรเอาคนละคนละ เออเห็นตัวอะไรตัวเหี้ย เปลี่ยนเปลี่ยนกระสุน กระสุนอืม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 โอ้ยเป็นอาวุธสายฟ้าโอ้ยวันนี้กูผมเกลียดโอ้ นั่นไงผมเกลียดปืนนั้น ใช้กระตอลิ่งในตำนานอืมโอเค ไปเลยระเบิดนิวเคลียร์ล้างโลกแล้วก็ฮิวทิกเกอร์ เจ้าคิดจะทำอะไรข้าจะใช้ไอ้ดาบในตำนาน รู้สึกว่าเราต้องได้เปลี่ยนไอ้พวกซื้อไอ้พวกเจ้านี้แล้วสิ ยังไงเราได้ของดีมาครับไม่ต้องสนใจอะไรมาก ราคาของมันทั้งเงินไม่รู้ เดี๋ยวเราทำนี้ได้ไหม โอ้ยโอ้นี่ไงกูเห็นแล้ว อ๋อนี่เราใช้สัตว์เลี้ยงฆ่าผม นี่ไม่หิวโอ้ยชิบหาย ไปละ ทางนี้ไม่เคยเห็นว่ะเฮ้ยมีพี่เด้งด้วย เย็ดกูจะแพ้แล้วกูจะแพ้ไปถึงไหนวะ กูจะแพ้ไปถึงไหนมึงมึงอย่าทำอย่างนั้น เด็กดอก เด็กดอกเด็กดอกเด็กดอกเอ้ยเด็กดอกเอ้ย อ๋อ ย้อนไปเหรอไม่ ไม่ คนร้องไห้อะ เออ อาวุธเทพแต่แม่งโดนลดราคาไป รางวัลทองแต่แม่งกลายเป็นรางวัลเงิน มันจะกากมันเร็วๆเลยเอา แป๊บนึงครับแป๊บนึง โอ้ชิบหายแล้ว กดดิกดดิกดเออแล้วปิ้งปิ้งโอเคไม่ต้องอะไรมากนะครับโอ้โหโฆษณาโคตรอลังการมาก เราจะเล่นด่านนี้เอ้ย เราจะเล่นไอ้อันนี้มั่งฮะ เอ้ยไม่สิ เราสมควรจะเล่นเจ้าไอ้เจ้าเนี่ยเออ บอกจะเล่นไปเพื่อ ผมว่าตามสัญญาจะเล่นนะผมนึกผมนึกว่ายังไม่ได้ยังไม่ได้เล่นนะ เดี๋ยวเราจะมาลองเล่นกันนะครับว่ามันมีอะไรบ้าง ผมเคยเล่นอยู่นะครับไม่ต้องอะไรมากนะครับผมต้องพยายามเล่นนะเพราะผมเล่นเก่งอยู่ เรามีเพชรศูนย์เพชรใช่ไหมโอเค แล้วเมื่อเรามีเพชรศูนย์เพชรเราต้อง <coughs> ใช้อาวุธกากด้วยกัน ยิ ทุกคนไปเร็วๆๆๆๆๆๆๆไปไอ้สคริปต์อุ้ยชิบหายมันวิ่งเร็วอะได้กู The Matrix ด้วยเข้าใจไหม The Matrix The Matrix นะกู The Matrix นะมึงอย่ามึงอย่ามึงอย่ากูรู้กูรู้มึงไม่ต้องรู้ เอาไปเสียงคำหยาบ ช่องนี้มีคำหยาบอย่าอย่าทำเล่นนะ เดี๋ยวมันตายมึงเข้าใจไหม ตกตายไปซะเหลือสามคน จะรอดหรือไม่รอดแน่ อุ้ยทางนี้รู้สึกว่าจะตกง่ายเลย เฮ้ยเหลือหนึ่งคนกี่คนวะ อุ้ย เหลือสาม ชิบหายแล้วสิเราต้องเป็นอันดับที่หนึ่ง บอกว่าเอ้ยอันดับที่หนึ่งมันจะไม่ง่ายอุ้ยตายแล้ว ชนะเฉย What ชนะเฉย What What เราได้สิบอันดับที่ อือยังไม่ระดับสิบสี่ใช่ไหม จัดให้นะครับ โอ้โห มันถึงแล้ว <coughs> นะครับท่านผู้ชม โอ้โหเป็นเลยใจมากเลยแต่กระโดดไม่ได้ยังไง <coughs> ต้องฮอตเสียงไอด้วยกดสามสิบไลค์เลย เล่นไปเลยนะครับเราต้องหายามเล่นเอาไว้โอ้มีดับ Star Wars ด้วย ใช่เปล่า ก็จะไม่ใช่อะ จะเล่นไอดีเอาดีใกล้ๆมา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  เอออืมอืมตกไปสโอ้ย ได้ไหมได้ไหม โอ้โห โอ้โหนี่เป็นระเบิดสิบสี่มั้ง มันจะเล่นนี่เองง่ายๆก็ได้เออ ผมจะเล่นอะไรง่ายๆที่เช่นในพวกไอ้เจ้าที่ด่านที่ผมชอบเล่นก็คือเจ้าด่านโจรสลัดนี่แหละ ผมไม่ได้ว่าโจรสลัดนะแต่มันสุดดีอ่ะเออมันมีสองฝั่งอ่ะเออ เอ้ยแป๊บนึงแป๊บนึงผมจะเอา แล้วเข้าไปอีกแหละ ชิบหายลูก ไม่เนาะ พวกเราต้องจารึกไปประวัติศาสตร์ ว่าเราเกือบ power สิบสิบสี่แล้วว่ะ แล้วผมจะเอ่ยมูพูดไปทางไหน เออเล่นโอ้ยมานี่เจ้าหัวเจ้าลูกโอ้ย เอ้ยกูไม่มีจิกแพ็กตายอะ เป็นระเบิดนี่เนี่ยกับดักเหอะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บโอเคดีกว่าเยอะ ปุ๊บเรามีของดีไม่ต้องอะไรมาก ปุ๊บโอเค เราต้องใช้อาวุธที่มันเป็นจากเอ้ยจุ๊บจุ๊บอืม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 มัน เนี่ยนี่กูเห็นละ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 โอ้ย แล้วกูเล่นปืนนี้ก็ได้ กูเล่นปืนนี้กูเล่นปืนนี้อ้าว อ้าวไปแล้ว เจ้าอย่ามาเล่นแกตาลิงค่ะข้าจะเล่นแกตาลิงให้เจ้าให้ดูโอ้โห The Matrix ได้ใช้ปืนใหม่กูได้ ปืนใหม่ในตำนานโอ้โหตายแล้ว เว้ยปืนฉลามกูเก็บปืนฉลามอ้ออ้อหิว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  เยอะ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 โอ้ยชิบหายแล้วกูว่าแล้ว โอ้โห The Matrix กูไป The Matrix มาก อืม อืมโอ้ยเสียเปรียบมากเลยอ่ะ เมื่อไหร่จะเลเวลสิบสี่วะ เอ๊ะ อืมตายไปซะรีบลงน้ำเลยรีบลงน้ำเลย ก่อนที่จะโดนไฟนะครับ ทำไมเรายังคนขอออกขอออกก่อนนะ เออ มันยาก มันก็เป็นเล่นเป็นแบบง่ายๆเออเอาดีวะ เล่นเดี่ยวนะครับเดี๋ยวผมต้องไปเปลี่ยนอาวุธใหม่นะครับเพราะเพราะผมกากยังกากอยู่ต้องเปลี่ยนอาวุธ เป็นอาวุธเหมือนเดิมแต่ตามปกติที่เขาเรียกไว้ เป็นเจ้า นี่ เนี่ยป้อมนี่อยากได้อะไม่ได้สักที เอาเป็นเจ้านี่ ระเบิดมาเดิมตามปกติโดนรถไงกูว่าแล้ว เอาอะไรดีอะ อันนี้ไหมเออจะเล่นเดี่ยวก็ได้ โอ้ยสรุปว่า ไฟกับคนอื่นมันจะชนะหรือเปล่า วันนี้ขอให้เลเวลสิบสี่จบชีวิตกัน ครับได้จะห้ารางวัลอะไรก็ช่างหนึ่งรางวัลนี่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยววันก็ย้ำว่า หนึ่งรางวัลไม่เอาครับ อืม มันโชว์อะไรเทพอะไรขนาดนั้นโอ้โหแตกต่างกันเลยครับ อินซีกลับมา กูจะทำเพื่อ โอ้ยเชียดอืมปืนมาปืนมากูก็มีกูก็มีอย่าลืมอย่าลืมอย่าลืม โอ้ยมันก็มีใช่ไหมใช่ไหมกูเล่นนี้ก่อนเลย เออนี่ไงเจ้านี่เลยกูเล่นนี้ก่อนเลย โอ้โห ไปไหนวะ นั่นไงหมดแล้วหมดยังหมดยัง หมดยังกูอยู่นี่ก่อน เอออะไรข้ามมาวะ นั่นไงกูเห็นแล้วกูเห็นแล้วอุ้ยลูกสองลูกปุ๊บอืมอุ้ย ไอ้นี่ไม่รีบหนีเลยได้ ได้ เก็บไปสับประหลาดก่อนเอากิ๊กกลับคืน อ่า เฮ้ยนี่นี่ก่อนนี่ก่อน อุ้ยโอ้ สรุปว่ามัน ลงลง อยู่ไหนวะ มันแตกต่างแค่คนนะกูเล่นกันตัวแม่งกันตัวโอ้ยตาย หนึ่งสองนะ กูเล่นจิตแพ็กก็ได้ อ่าบินไปก่อนนะครับ Pixel Launcher Pixel Launcher อุ้ยนี่เล่นไงวะโอ้โหมันเล่นกันตัวนี้กูเล่นกูก็เล่นกูก็เล่นกันตัวนี้กูเล่นกูก็เล่นกูก็เล่นกันตัวนี้กูก็เล่น โอ้ยมันเล่นกูก็เล่นปืนเทพกูเล่นปืนเทพกูก็เล่นอ้าวบินใช่ไหมกูบินแล้ว ตาย ตายนะครับขอให้หมดเวลาเลย หมดหมด ไม่สวยไม่สวยเออเรามีสัตว์ประหลาดอยู่เรามีสัตว์ประหลาดอยู่แผนสำรองครับ เนี่ยกูเห็นแล้ว เจ้าไม่รอโลก ข้ามีพลังสัตว์ประหลาดเอ้ยอืม อืมเอา เย่สวัสดีครับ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  โอ้จะหมดแล้ว ต้องรีบหนีครับต้องรีบหนี ย้ำว่าต้องรีบหนีครับวันนั้นเราเกิดภัยพิบัติแน่ กูยังลงไปไม่ได้ ซ่อนอย่าซ่อนก่อน <laughs> ซ่อนก่อนเย่ สิบ เลเวล สี่เว้ย เล่นนานกี่ทีอุ้ยโอ้โหได้ไงได้สี่สิบอ่ะ คุ้มไหมครับ วันนี้มันไม่เทพเกินไปสำหรับคลิปนี้เนาะ เออ วันนี้ผมขอแค่ยี่สิบห้าไลค์ก็ได้นะครับ นะผมขอยี่สิบห้าไลค์ก็ได้นะครับไม่เป็นไรมาก นั้นเอาเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ถึงยี่สิบห้าไลค์ด้วยนะครับเป็นว่าสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์ให้ยูโฟ channel ไม่ว่าขอคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ